เดี๋ยวเข้ามานี่ได้เลยค่ะ มีโซนลิเวอร์พูลด้วย
สวยดีอ่ะลด 30%
โลตัสที่นี่นะคะเขาแบบตกแต่งดูดีเว่อร์ๆเลยค่ะ
ของเยอะมาก
ของเยอะด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่ ICS ค่ะ ก็คือเป็นห้างใหม่นะคะ ตรงข้ามไอคอนสยามค่ะ วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยว
นี
มีใครน้องคิริน่มาด้วย <laughs> อุ๊ยคิรินมองเป็นใคร นี่ค่ะสวัสดีครับ โอ้โห ทักทายแฟนคลับเลยสวัสดีค่ะ วันนี้คิรินมาเที่ยวนะคะค่ะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้า ICS นะคะ ก็คือเป็นห้างนะคะที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนครอบครัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันอยู่ตรงข้ามไอคอนสยามเลยค่ะ ก็คือเดินผ่าน BTS เจริญนครมาได้เลยนะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามไอคอนสยามเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะตอบโจทย์สำหรับคนมีครอบครัวโดยที่แบบว่าเขาจะมีโลตัสพีเวนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
時は江戸時代、食わず嫌いの将軍徳川海人は大流行しているカップヌードルの禁止を発令。その将軍。
ที่นี่นะคะเขามีเปิดให้บริการนะคะ3ชั้นแล้วนะคะ ก็คือจะมีนี่ค่ะ มี Skechers มีอะไรนะ Oriental Princess นะคะ แล้วก็มี Q p e
แล้วก็มีบูธมาด้วย
ใช่ ฝั่งนี้ก็จะมีโปโลนะคะ อันนี้เราอยู่ชั้น2เนาะ เราอยู่ชั้น2จริงๆมันมีชั้นล่างด้วยนะคะ
มันมีชั้น1 2 3
แต่เนื่องจากว่าที่เรามาผ่านทาง BTS ใช่ปะมันก็เลยเข้ามาทางชั้น2ได้เลย ชั้นล่างนะคะ จะเน้นเป็นของกินมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละชั้นกันดีเนาะงั้นเราลงไปชั้นล่างก่อนเนาะ
โซนนี้นะคะจะเป็นโซนอาหารเหมือน food court เลยค่ะ
แต่ว่าก็จะมีนี่ไงกล้วยแขกพระราม5ก็มา มีลูกชิ้นระเบิดด้วย
มีเมคอาวิทด้วยอ่ะ
อ๋อเมอวิทนี่ไง
น่ากินเวอร์
ชานม ที่นี่นะคะ มีชาตามือ มีความสุข อันนี้เป็นชื่อร้านชานมนะ <laughs> ทุกคนเรามีความสุขเดี๋ยวนี้ก็บอกว่ามีความสุข นี่ค่ะ แล้วก็มีไอติมไม่อ้วนด้วยทุกคน เนี่ยค่ะ ร้านไอติมดูคาติมนะคะ ก็คือ กินแล้วไม่อ้วนค่ะ มีออริโน่ด้วย โอริโน่นะคะ เครปชานม
โลตัสอยู่ชั้นใต้ดินค่ะ เราไปดูข้างล่าง อยู่ชั้น B1 เขาบอกมา โลตัสที่นี่นะคะเขาแบบตกแต่งดูดีเว่อร์ๆเลยค่ะ แต่ว่า
ของเยอะมาก
ของเยอะด้วย ใช่ เดินได้เพลินๆเลยแหละ โอ้
ของเยอะแยะไปหมดเลย
ที่นี่ของเยอะมากเลยใช่ปะ
ใช
ใช่
โอ้
โอ้โห อันนี้เธอเอาไปกินอะไรเนี่ย
โอ้โห SB
super big pack มากค่ะ
เรียกว่านะคะ ครอบครัวมา อาจจะได้ของครบอยู่นะโอรามา ไปไป ไป
แม่มดน้อยโคอาล่า
เออ
อ๋อ แม่มดโคอาล่า
ขนมของญี่ปุ่นนะคะ ก็เยอะมากจริงดูดิ
โอ้น่ากินอ่ะ
น่ากินมากเลย
เจอโอริโอแบ็คพิงค์ค่ะอยากกินมานานแล้วต้องลองชิมหน่อยแล้ว
โน
ไม่ชิ
ว้าว ได้แบ็คพิงโอริโอด้วย ตรงนี้นะคะก็เป็นเครื่องครัวด้วยนะ นี่ เป็นโซนนี้เลย ยาวไปเลย
เครื่องครัวเยอะมาก มีทุกอย่างจริงๆ
เป็นแบบของเครื่องใช้ในครัวเนาะอะไรเงี้ยอุ๊ย
สีทอง
สาวเกาหลีต้องชอบ เหมือนเขาว่าสาวกเกาหลีอะเนาะ <laughs> ช้อนสีทอง
กินกับรามยอนอะไรอย่างนี้ มันจะแบบฟรินฟุดฟุด
ที่สุดใช่ไหม
นี่มีโซนเครื่องเขียนด้วยค่ะ นี่เป็นชาดิโอ น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
เม็ดเม็ดมาด้วย
อุ้ยเนี่ยอันเนี้ยน่ารักมากเลย
นี่ สมัยก่อนต้องใช้นะ เอาไว้ดมกับเพื่อน เอาไว้ดมกับเพื่อน เอาไว้ดมกับเพื่อน
ดมทำไมอ่ะติดจะดม
มันหอมนะ มันหอม
มันไม่กลิ่นไง
นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> คิรินบอกว่าอะไร คิรินบอกว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้านี่นะคะ มีกาน้ำร้อน มีก็ไมโครเวฟด้วย โอ้เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวนะคะ ตอบโจทย์ได้หมดเลย โอ้
เออ
โอ้ <laughs> คิรินบอกโอ้
เดี๋ยวเราขึ้นชั้น2กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นชั้น2แล้ว
ใครนะคะที่สน่ใจเครื่องสำอางค่ะ
<laughs> นี
มีค่ะ มีบิวเทียมมาเปิดด้วยนะคะ อยู่ที่ชั้น2เนาะ
แบบ เอ้ย
มีโซนรองเท้าด้วย Icon Active ค่ะทุกคนจะเป็นแบบ แนวสปอร์ตหน่อย มีรองเท้า มีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยลดราคาแหละตัวเองดูออก
นี่
คนเยอะมาก สวยดีอ่ะลด 30% แล้วสีนี้เหมือนไปเห็นมาปะ เฮ้ย นี่สวยปะ
โอ้
สวยเนาะ
เดี๋ยวเขามานี่ได้เลยค่ะ มีโซนลิเวอร์พูลด้วย <laughs> นี่เสื้อ เซลล์อยู่ด้วยนะ นั่นก็เซลล์อยู่ อันนี้ก็เซลล์อยู่ <laughs>
Sound the alarm. I'm coming I'm coming up. We'll have a ball.
เราไปดูชั้น 3 กันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะคิรินเนาะเราเปิดหน้าความหล่อให้ดูก่อน ยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> อ่ะไม่ยิ้มเลย
มันมีนี่
โซนชั้น 3 นะคะ ก็จะเป็นพวกความสวยความงาม ก็เป็นแบบร้านเสริมสวยเอ้ยร้านเขาเรียกอะไรร้านบริการแบบครบวงจรเกี่ยวกับเสริมสวยนะคะ แล้วก็มีท็อปเจริญแล้วก็มีร้านแว่นค่ะ แต่ตอนนี้ยังเปิดไม่ครบนะคะ และที่สำคัญมีร้านคลินิกคุณหมอฤทธิ์ด้วย
โอ้
ใช่ วันนี้นะคะเราก็พามาที่ ICS แล้วนะคะ พามาดูว่าที่ห้างใหม่มีอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายขอลาไปก่อน
กดติดตามกันด้วยนะคะ
บ๊ายบายคิรินบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
口埋め泣いていて優しいの冷たいのさあ一周生詰め込んでね。どこへ行こうどこへ行こう。私の黒猫は喋らないままだな。